ในโลกที่เพิ่งผ่านพ้นหายนะครั้งใหญ่มานะครับ เงามืดก็เริ่มคืบคลานเข้ามาอีกครั้ง และนี่ก็คือเรื่องราวการต่อสู้ของเหล่าพันธมิตร ที่ดูแล้วไม่น่าจะมารวมตัวกันได้เลย เพื่อต่อกรกับภัยคุกคามที่มันใหญ่เกินกว่าที่ใครจะคาดคิดครับ
เป้าหมายของศัตรูนั่นแหละครับ โอ้โห ชัดเจนและน่ากลัวสุดๆ ไปเลย เพื่อครอบครอง Aether Shard และสร้างยุคแห่งความมืดมิดนิรันดร์คำประกาศสิทธิ์จาก Master Shadow 47 นี่แหละครับ คือเชื้อไฟที่จุดมหาสงครามครั้งนี้ขึ้นมา
เอาละครับ แล้วไอ้เงาที่ว่าเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ เราไปดูต้นตอของเรื่องทั้งหมดกันเลยดีกว่า
เขาคนนี้ก็คือ Master Shadow 47 ครับ ไม่ใช่ตัวร้ายธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เป็นถึงอดีตปรมาจารย์ที่หันหลังให้กับแสงสว่าง แล้วไปหมกมุ่นกับศาสตร์มืดต้องห้ามจาก The Depths ซึ่งเป็นขุมพลังที่ไม่มีใครหยั่งถึงได้ และเป้าหมายเดียวของเขาก็คือ ลากทุกชีวิตให้จมดิ่งสู่ความมืดไปพร้อม ๆ กัน และแน่นอนว่าตัวร้ายเบอร์ใหญ่ขนาดนี้ ก็ต้องมีมือขวาที่โหดเหี้ยมใช่ไหมครับ และนี่ก็คือ Z Queed มือสังหารผู้ไร้ความปราณีในชุดสีแดงฉาน พร้อมดาบเรืองแสงสีฟ้า เขาคือเครื่องจักรสังหารดีๆ นี่เองครับ พร้อมจะฟันทุกอย่างที่ขวางทางเจ้านายของมัน
และแล้วการปะทะกันครั้งแรกก็เริ่มขึ้น ณป้อมปราการแห่งแสงสลัว ที่ที่โชคชะตาได้นำพาวีรบุรุษทั้ง 4 มาเจอกันแบบไม่ได้นัดหมายเลยครับ
คนแรกที่ต้องรับมือเลยก็คือ URXEZ นักรบเกราะหนาจากแดนเหนือครับ เขาคือผู้พิทักษ์ป้อมปราการแห่งนี้ด้วยดาบยักษ์ Frostbite Edge เรียกว่าเป็นปราการน้ำแข็งที่ต้องเผชิญหน้ากับเงาทะมึนเป็นคนแรกเลย ในขณะเดียวกัน ก็มีอีกคนหนึ่ง XNCZ นักปราชญ์ผู้เชี่ยวชาญด้าน Flame Charm ที่แค่เดินทางมาเพื่อศึกษาโบราณวัตถุ แต่พอการค้นคว้าถูกขัดจังหวะแบบไม่ทันตั้งตัว เธอก็พร้อมที่จะใช้ความรู้ของตัวเองเป็นอาวุธทันที
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น เพราะยังมีอีกคนนึงโผล่เข้ามาในสนามรบ โคมสอน นักดาบผู้สง่างามและว่องไว การมาของเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่เป็นการไล่ล่าซีเครตเพื่อล้างแค้นให้กับพี่ชายที่ถูกกองทัพเงาสังหาร
และปิดท้ายด้วยคนนี้ครับ คาซิเดตทหารรับจ้างผู้มาพร้อม Arcanite Cannon Axe อาวุธที่แบบโคตรเท่ เขาถูกจ้างมาเพื่อจัดการกับภัยคุกคามจากศาสตร์มืด พอเห็นการทำลายล้างตรงหน้า ก็กระโจนเข้าร่วมวงทันทีเลย
4 คน 4 เส้นทาง แต่ต้องมารวมพลังกันสู้แบบเฉพาะกิจ และถึงแม้จะขับไล่ Z Creed ไปได้นะครับ แต่ชัยชนะครั้งนี้ก็ต้องแลกมากับการที่ Aether Shard ถูกขโมยไป ในวินาทีนั้นเองที่พวกเขารู้เลยว่าศัตรูคนนี้มันแกร่งเกินกว่าจะสู้คนเดียวไหว และนั่นคือจุดกำเนิดของพันธสัญญาที่โลกรู้จักในชื่อ พันธมิตรแห่งแสงสลัวครับ
พอรวมทีมกันได้แล้ว ภารกิจตามล่าเงาก็เริ่มต้นขึ้นทันที พวกเขาต้องตามรอยความมืดเพื่อทวงคืนสิ่งที่ถูกขโมยไปให้ได้
และพวกเขาก็ได้เบาะแสชิ้นสำคัญมาจากโซเว็กซ์ผู้ให้ข้อมูลลึกลับในตลาดมืด เขาว่าอย่างนี้ครับ Master Shadow 47 ซ่อนตัวอยู่ในวิหารเก่า แต่จงระวังนักรบที่เก่งกาจที่สุดของมันกำลังออกไล่ล่าทุกคนที่ขวางทาง คำเตือนนี้เป็นเหมือนลางบอกเหตุถึงอันตรายที่กำลังจะมาถึงเลย
แล้วคำเตือนก็เป็นจริงครับ บททดสอบแรกมาถึงเร็วกว่าที่คิดที่ Void Sea ขณะที่พวกเขากำลังเดินทาง Mirage มือสังหารแห่งห้วงลึก ก็โผล่พรวดมาจากใต้น้ำเพื่อซุ่มโจมตี แต่ URXEZ ก็ตอบโต้ทันควันด้วยการสร้างสะพานน้ำแข็งขึ้นมา เปิดทางให้คาซิเดตได้ระเบิดพลังจาก Canon X ของเขาเต็มๆ จน Mirage ต้องล่าถอยกลับสู่ความมืดใต้ทะเลลึกไป โอ้โห เป็นการประสานงานที่ยอดเยี่ยมมาก
เส้นทางของพวกเขาเนี่ยนำไปสู่การเผชิญหน้าที่คาดไม่ถึงเลยครับ กับโรเบโต คอร์ลอส นักรบดาบคู่ผู้ใช้Flame Charm เหมือนกับ XNN Rosette เลย แต่ในขณะที่คนหนึ่งใช้ไฟเพื่อปกป้อง อีกคนกลับใช้มันเพื่อล้างแค้น เพราะเขาถูก Master Shadow 47 หักหลัง และดันเข้าใจผิดคิดว่าเหล่าพันธมิตรคือศัตรู การต่อสู้ของสองจอมขมังเวทเพลิง จึงได้อุบัติขึ้น แต่การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ได้จบลงด้วยคมดาบครับ แต่ด้วยคำพูดของ XNCZ ที่ทำให้โรเบโตโคโลสตาสว่าง และเห็นว่าใครกันแน่คือศัตรูตัวจริง จากศัตรูก็เลยกลายเป็นพันธมิตรที่ทรงพลังมารที่สุดคนหนึ่ง และจากการล้างแค้นส่วนตัว ก็กลายเป็นการต่อสู้เพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม
และแล้วก็มาถึงฉากสุดท้าย การเผชิญหน้าครั้งตัดสิน ณ ป้อมปราการแห่งเงามืด
ที่นี่เองครับที่คอมสนได้เจอกับซีควีดศัตรูคู่อาฆาตของเขาอีกครั้ง มันคือการดวลแห่งโชคชะตา ระหว่างเพลงดาบที่แม่นยำดั่งสายลมของคอมสน กับการเคลื่อนไหวที่คาดเดาไม่ได้เหมือนเงาของซีครีดบัญชีแค้นครั้งนี้กำลังจะถูกสะสางแล้ว
ในขณะที่การดวลอันดุเดือดดำเนินไปนะครับ การต่อสู้กับบอสใหญ่ Master Shadow 47 ก็พีคถึงขีดสุด URXEZ กับคาซิเดตบุกทะลวงแนวป้องกันเข้าไป โรเบโต คอร์ลอสก็ใช้ดาบเพลิงทำลายเกราะเงา และในจังหวะสุดท้าย XNCZ ก็รวบรวมพลังทั้งหมดของเดอะซองทำลาย Ether Shard ลงได้อย่างสมบูรณ์
เมื่อการต่อสู้จบลง ชัยชนะก็เป็นของเหล่าพันธมิตร แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เรามาดูกันว่าชะตากรรมของแต่ละคนเป็นอย่างไรต่อไป พอภารกิจสิ้นสุด แต่ละคนก็แยกย้ายไปตามทางของตัวเอง URXEZ กลายเป็นผู้พิทักษ์คนบริสุทธิ์ XNNCZ ออกเดินทางเพื่อบันทึกประวัติศาสตร์ที่ถูกลืม คอมสันเมื่อล้างแค้นได้สำเร็จก็กลายเป็นนักรบผู้ทรงเกียรติ คาสิเดตกลับไปเป็นทหารรับจ้างเหมือนเดิม แต่คราวนี้เพื่อความยุติธรรม ส่วนโรเบโต คอร์โรสก็จากไปอย่างเงียบๆ เพื่อเยียวยาบาดแผลในใจของตัวเอง ส่วนตัวการอย่าง Master Shadow 47 เขาไม่ได้ตายนะครับ แต่ถูกเนรเทศกลับไปยัง The Depths ซึ่งว่ากันว่าเป็นชะตากรรมที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตายซะอีก แต่มันมีจุดที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งครับ พวกสมุนมือขวาของมัน อย่างซีควีดมิราคูรีสหรือแม้แต่โซเว็กซ์คนให้ข้อมูล พวกนี้ไม่ได้ถูกกำจัดนะครับ แค่หายตัวไปเฉยๆในความมืด รอวันที่จะกลับมาใหม่
เหล่าพันธมิตรแห่งแสงสลัวน่ะ ปกป้องโลกไว้ได้สำเร็จก็จริง แต่คำถามที่มันยังคงก้องอยู่ในใจก็คือ ความมืดที่แท้จริงเนี่ย มันจะถูกกักขังไว้ได้ นานแค่ไหนกันเชียว